สวัสดีค่ะ นี่เป็น test นะคะ คอมประกอบนะคะ ตัวนี้เป็น เอ แปด ห้าหกศูนย์ศูนย์ เค นะคะ เราอัพรุ่นให้จาก เอ แปด สามแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องติดปกตินะคะ ไฟติดหมดทุกดวงนะคะ สีเขียวนะคะ ไฟหน้าเขาเนาะ ตรงนี้มีคราบกาวร้อนนิดนึงนะคะ เคสเป็น ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะ เดี๋ยวดู ซี พี ยู Z นะคะ ซี พี ยู Z มองเห็นเป็น ซี พี ยู เป็น เอ แปด ห้าหกศูนย์ศูนย์ เค นะคะ Mainboard เป็น ASRock เอฟ เอ็ม ทู นะคะ Memory เป็น ดี ดี อาร์ สาม แปด จิก ค่ะ เอช พี ดี ก็คือ Memory RAM อยู่ช่องสล็อตที่หนึ่งนะคะ แปด จิก นะคะ กราฟิกการ์ดก็เป็น เอช ดี เจ็ดห้าหกศูนย์ ดี นะคะ ตัวนี้เป็น On Board นะคะ เดี๋ยวเราเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตเข้าได้ติดปกตินะคะ ตัวนี้วิธีการต่อจอนะคะ ต่อสาย ดี วี ไอ นะคะ เข้ากับจอนะคะ ตัวนี้ผ่านนะคะ